สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาปลูกหอมหัวใหญ่นะคะ ปลูกทีเดียวเสร็จค่ะ ปลูกง่าย ทำง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากกับการปลูกหอมหัวใหญ่นะคะ สวนนี้เราไม่ได้ไถนะคะ หลังจากขุดถั่วลิสงไอ้ถั่วลิสง ขุดถั่วลิสงเสร็จเราก็จะมาปลูกหอมหัวใหญ่ค่ะ ยกร่องหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ถุงพลาสติกครอบ เกลี่ยหน้าดินให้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 ไม่สูงไม่ต่ำนะคะ แล้วก็จะหว่านปุ๋ยหน่อยหนึ่งแล้วก็จะเกลี่ยอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะปูถุงเลยนะคะ ทำหน้าดินตรงนี้ ดินจะ ไม่ดินเราไม่ได้ไถค่ะ เลยจะเป็นดินสูงต่ำหน่อย แต่ก็จะหว่านปุ๋ยค่ะ ยี่โยโจ จะหว่านปุ๋ยหน่อยนะ ปุ๋ยคนญี่ปุ่นไม่ต้องอะไรนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องผสมค่ะ ใช้ปุ๋ยอันนี้เขาให้อ่าใช้เพื่อที่หัวหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ หว่านทีเดียวเสร็จค่ะ ไม่ต้องผสมปุ๋ยเลยนะคะถุงพลาสติก เพื่อที่ไม่ให้หญ้าขึ้นมาค่ะ เพื่อที่ไม่ให้หญ้าขึ้นมานะคะ ใช้ดินกลบถุงนะคะเพื่อที่ไม่ให้อ่า ลม พาถุงเราหนีไป ลืมลืมลืมดินดินสูงต่ำยังมา ยังไม่ใช่ดีๆนะเนี่ย ลืมกบไปเลย
เอาถุง
<laughs> ขอโทษขอโทษเกลี่ยดินอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถุงกบหน่อย
จะได้ไหม จะได้ไหมโดนอะไรนะคะไม่มีหญ้าขึ้น ไม่มีหญ้าขึ้นนะคะ นี่จ้ะ ดินกบดิน อ่าปลูกกินได้ปลูกขายได้ค่ะง่ายๆนะคะไม่ต้องยุ่งยากกับการปลูกหอม เออปลูกหอมหัวใหญ่ค่ะ ปลูกแบบง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องหว่านปุ๋ยไม่ต้องฉีดยานะคะ ทำง่ายๆปลูกเองกินเองขายเองค่ะ ขายได้ด้วยกินได้ด้วยนะคะ อันนี้เพาะเองค่ะ เป็นเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วง อันนี้เราเราเพาะทิ้งทิ้งเอาไว้นะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรหว่านใส่ถาด เฉยๆก็ขึ้นมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็จะปลูกค่ะแต่ว่าเราซื้อมาก็มีค่ะของเขามาค่ะ เป็นอันนี้ก็สีม่วงเหมือนกันค่ะคนรู้จักกันเขาขายเลยช่วยเขาซื้อ อ่าร้อยต้นค่ะอันนี้ร้อยต้นนะคะ ร้อยต้นแปดสิบเยนร้อยกว่าบาทบ้านเรานะคะ สองร้อยค่ะสองร้อยกว่า เมื่อวานนี้ปลูกยังไม่เสร็จ ต้องการเอาถุงออกเหมือนกันแล้วเนาะ เพราะว่า เมื่อวานนี้กลัวลมตีเพราะว่าสายพันธุ์ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่ๆ วันนี้ก็ เลยเอาผ้าคลุมหน่อย อันนี้เป็นจอบซิ่งค่ะ ขุดไม่ให้ไม่ให้อะไรนะใช้มือปลูกก็ได้ค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ ดินไม้แข็งนะคะ ดินไม้แข็งปลูกง่ายๆค่ะ ดินนิ่มๆใช้มือปลูกก็ได้แต่เราใช้อะไรนะใช้นี่เขี่ยหน่อยนึงก็ง่ายดีเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องใช้มือ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สายพันธุ์ดีเหมือนกันค่ะ อันนี้เห็นปะคะ ต้นงามอยู่เด้อจ้ะ ต้นก็งามดีอยู่ อ่าถ้ากลัวลมตีแล้วก็เอาถุงทับหน่อยเอาหินทับหน่อย แบบนี้นะคะ ซื้อเข้ามาค่ะพันธุ์นี้แต่อันที่ในถาดของเราค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่เราซื้อเข้ามานะคะ ปลูกง่ายค่ะปลูกง่ายปลูกง่าย ปลูกทีเดียวเสร็จแล้วก็รอกินเลยค่ะ อ่าอ่าสายพันธุ์นี้จะช้าหน่อยนะคะ ประมาณปีหน้าถึงจะได้เก็บ แต่ว่าสายพันธุ์นี้อ่า อ่าก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่ค่ะ ก็ได้กินได้กินแล้วค่ะ แต่ว่าสายพันธุ์นี้จะช้าหน่อยประมาณเดือนมีนา เดือนเมนามีนาเมษานั่นแหละค่ะ ถ้าเก็บช้าก็คิดว่าไม่ถึงเมษานะ มีนาก็ได้เก็บแล้วค่ะ สองสองอีกสองสามเดือนก็ได้เก็บแล้วค่ะ อ่าสีม่วงนี้นะคะปลูกประมาณสองเดือนหรือสามเดือนก็สองเดือนกว่าๆก็กินได้ แต่ว่าถ้าจะให้หัวเต็มที่ก็ประมาณสามเดือนค่ะ สามเดือนก็จะได้เก็บแล้วล่ะ สองสามเดือนสองเดือนครึ่งสามเดือนก็ได้เก็บดีๆค่ะ ก็เป็นหัวใหญ่แล้วค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะ แต่ว่าสายพันธุ์นี้ไวค่ะ ประมาณสองเดือนกว่าก็ได้เก็บแล้วค่ะ หลังปีใหม่ก็จะได้เก็บแล้ว ต้นเดือนไอ้หลังต้นกลางเดือนมกราหรือว่าสิ้นเดือนมกราก็ได้เก็บแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้จะช้าหน่อย สายพันธุ์นี้ช้า สีม่วงนี้จะช้ากว่าสีขาวนะคะ ปลูกเสร็จแล้วเด้อจ้า แต่ว่าอะไรนะ สายพันธุ์จะเหลือต้นเล็กหน่อย ก็ปลูกได้ค่ะ ทุกปีก็ปลูกต้นเล็กๆก็ปลูกได้ก็ อ่าสายพันธุ์ต้นอ่าต้นใหญ่ๆหมดไปแล้วก็เลยปลูกต้นเล็กๆหน่อยนะคะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ สีม่วง เอาไว้ใส่ยำใส่ต้มยำได้ค่ะ หอมสีม่วงนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้าจะรดน้ำหน่อยเด้อ จุ๊บ จะรดน้ำหน่อยจะรดน้ำหน่อยค่ะ เอาน้ำมารดนะ เอาที่นี่ เปิดน้ำ ไหนรดน้ำก่อนเด้อเด้อ ฝนตกดีแล้วก็ ต่อไปนี้หิมะก็จะตกค่ะแล้วก็ ตอนกลางคืนนี้ก็จะเป็นอากาศเย็นๆแล้วก็ มีหิมะตกนิดหน่อยแล้วก็ดินก็จะชื้นค่ะ ไม่ต้องรด บ่อยๆ แต่ว่าน้ำเราก็มีเพียงพอสำหรับจะรดต้นหัวหอมได้ค่ะ เราทางโน้นเป็นสระค่ะค่ะของเกษตรกรนะคะข้างหลังเรา ข้างหลังเราเป็นสระน้ำของเกษตรกรค่ะ ทำไม่ยากค่ะทำไม่ยาก ทำง่ายมาก หว่านยาไม่ให้แมลงมาหน่อยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้อะไรนะคะเราไม่ได้ฆ่าดินเราไม่ได้ใช้ยา ป้องกันรากก็เลยหว่านให้ แมลงที่อยู่ใต้ดินหน่อยไม่ให้มากิน รากหัวหอมเรานะคะ หว่านยานี้ครั้งเดียวจบค่ะ